อ่าครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Mobilelooper ทุกท่านกลับมาพบกับผมนัทโยใน Pokemon Go The Series นะฮะ แล้วก็หลังจากที่คราวที่แล้วนะครับผมทำการ Evo เก็บเลเวลมาจนผมเลเวลสิบเจ็ดแล้ว แล้วผมก็ได้ อี วี ธาตุน้ำครบทุกธาตุเลยครับน้ำไฟ สายฟ้านะฮะวันนี้จะมาทดสอบ อี วี ธาตุน้ำที่เขาว่าเก่งกันของผมได้ท่าแรงสุดมาด้วย Hydro Pump นะครับ ก็จะมาตียิมให้ดูด้วยแล้วก็สอนวิธีการตียิมซึ่งหลายๆคนคงรู้อยู่แล้วแหละว่าเล่นกันยังไง อันนี้ผม เข้ายึดไว้แล้วนะฮะ ใช้นัสซี่ยึดไว้ ก็ไม่รู้จะสู้ไหวไหมอีวีลุยเดี่ยวกับธาตุที่แพ้ทางนะครับ เอาเราได้เปรียบ ซี พี เดี๋ยวเราลองไปสู้ดูแล้วกันครับ อีวีนี่เรื่อง skill นี่ท่าแรกนี่ดีมากนะครับ Water Gun จะเห็นว่าความแรงไม่มากแต่ว่ามันรัวนะครับเนี่ยเดี๋ยวดูจี๊ดจี๊ดจี๊ด เนี่ยครับรัว แล้วก็เก็บเกจนะครับเราแตะที่หน้าจอรัวๆพอ skill เต็มกดค้างที่นี่ครับแตะค้างมันจะยิงท่าไม้ตาย Hydro Pump นะครับ นี่ แล้วก็รัวไปอีก โอ้ยอีวีเราธาตุน้ำเก่งจริงฮะถึกมาก โอ้จากการธาตุนี้ได้ด้วย เดี๋ยวผม Hydro Pump มันก่อนเลย โอ้โห มา รัวครับ ธาตุน้ำเจอกันเอง ไหวไหมอุ้ย สองหนึ่งเว้ยเอา Hydro Pump เร็ว อย่าเพิ่งตายนะลูกสู้เขา เป็นไงฮะ อาจจะเพราะ ซี พี เราเยอะกว่าด้วยนะครับ ผมก็ได้ทำการตียิมตัวเองแล้วเราก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี นะครับถ้ายิมตียิมสีเดียวกันนะมันจะเพิ่ม ค่าประสบการณ์ เรียบร้อย โหดมากอีวุย เติมเลือดให้มันก่อนครับ นี่แหละครับ คุ้มค่าที่ได้มานะฮะ แล้ววันนี้ ก็เหลืออีกประมาณ ศูนย์จุดหก นะครับอีกหกร้อยเมตรผมก็จะฟักไข่สิบโลได้แล้ว ก็เดี๋ยวจะไปปั่นจักรยานแถวๆนี้ครับไล่จับโปเกมอนแล้วก็ฟักไข่ไปด้วยฮะมารอลุ้นกัน ว่า ไข่สิบโลเราจะเป็นอะไรวันนี้ วันนี้ก็คงไม่มีอะไรมากครับคลิปนี้น่าจะไม่ไม่ยาวมากถ้าผม ไม่ไปหกกันล้มที่ไหนก่อน โอ้โอ้โอ้ นี่ เดี๋ยวไปโปโกโปเกสต็อปก่อนนะครับ แถวบ้านผมแม่งน้อยมาก ชื่อจื้อจื้อ โอ้เนี่ยแถวนี้ดีมากเลยมีเป็ด จับเป็ดมันโอ้โหเป็ดสี่ร้อยกว่า ต้องใช้เกตบอลเลยฮะ เรียบร้อย ติดไหมมาดูกันฮะแม่งหลุด อันนี้ผมปาไซโค้งแม่นมาก ตอนนี้ปัญหาคือขาดแคลน Stardust นะฮะ Stardust มีอยู่สองร้อยสี่สิบ อยากจะ power up ชาววัดให้ใจจะขาด ไปเก็บ PokéStop ก่อนฮะ ขี้เกียจจับอ่ะ <laughs> โอ้โอเยโอเย ไหนดูระยะเด้ ใกล้ได้ยังเนี่ย ทำไมไม่ไม่นับเลยวะ หมุนหมุนหมุนเอาบอลมา เดี๋ยวไป PokéStop อีกอันหนึ่งเดียววันนี้น่าจะปั่นไปถึง ปั่นถึงน่าจะได้อีกหกร้อยเมตรพอดี อะไรอ่ะอ๋อตัวเดิมไม่ได้จับนะ ถ้าไม่จับ ผมคิดว่าถ้าไม่จับมันมันก็จะแบบว่าอยู่ตรงนี้เรื่อยๆนะฮะ ดังนั้นจับให้มันจบๆไปดีอ่ะ เผื่อจะมีพวกคอยคิงมาเกิดนะฮะ เราจะได้ เก็บเกียร์โดสให้มันครบซะดี โอ้วันนี้ดวงดีฮะจับทีเดียวติดเลย แหมเราได้โบนัส curve สิบ อี เอ็กซ์ พี นะครับ นี่ผมชอบชาววัดผมมากเลยอะ แม่งตัวเดียวเดียวสองได้อะโหดศาสตร์ โอเคฮะหลังจากที่ผมปั่นวนเล่นมาสักพักนะครับไข่สิบโลผมก็เหลือแค่สองร้อยเมตรแล้ว แต่ว่าทำไมมันไม่ขยับเลยวะ จี พี เอส ผมหลุดแล้วเนี่ย ครับโอ้ยเจอโดกูคุรางิครับ หกร้อยยี่สิบ จับก่อนฮะ เก็บปอไป โอ้สีส้มปี๊ดเลย โอ้ปลาไม่ถึง น่าโดนแล้วครับ nice อย่าหลุดนะลูกเออวันนี้ top form อยู่ทีเดียวติด อาจจะมีปลาไม่โดนบ้างนะ ไหนดูยิมเราดิ เอ๊ะยิมเรายังอยู่ดีนะฮะ เดี๋ยวจะเอาชาววัดไปหวดสามเลยปะล่ะ <laughs> ไม่เอานะไม่ดี ปั่นกลับแล้วน่าจะฟักไข่พอดีที่บ้าน ไอ ทำไม จี พี เอส ผมมันไม่ขยับอ่ะวะเนี่ยทำไมผมปั่นมาตั้งผมว่าเกินแล้วนะ แม่งทำไมไม่นี่จะทีวะไก่กู ไข่ฝ่อวะเนี่ย โอ้ธรรมะธรรมะเอามาอัพนัสซี่นะครับผมและจับแป๊บ ผมจะโยนเบอร์รี่ไปให้หมดเลยฮะ มีเยอะมาก โอ้โหจังหวะ ปาไปแล้วเพิ่งจะมาโจมตี ก็สำหรับมอนท็อป ตัวเก่งๆเห็นเขาบอกว่าพวกชาวาร์อะครับผมไอตัวที่ผมมีแล้วก็มีนัสซี่ตัวต้นมะพร้าวก็จะติด top สิบนะครับน่าจะอยู่ที่อันดับต้นๆเลยด้วย ส่วนอันดับหนึ่งน่าจะยังไม่มีนะครับพวกมิวทูนกในตำนานอะไรอย่างนี้ อ่ะเอาไหนๆก็ไหนๆแล้วจับแม่งให้หมดเลย อ๋อปาบอลทิ้งไปทั้งนั้น ป๊อปโปตัวนี้มันมีหัวใจมันรักผมมากจับเลยครับ มาอยู่ด้วยกันเถอะลูก เดี๋ยวจะเอาไปอีโวไม่ติด โอ้โหโจมตีพอดีตอนปาบอลไปแล้ว โอ้กระโดดอีกอะไรวะ เฮ้ย โอ้โหหลุดอีกแล้วอะไรวะ มันต้องหนีแน่เลยป๊อปโปตัวนี้ โอเคได้แล้วทีถ้ามันกระดิกสามครั้งนี่ผมว่าน่าจะติดชัวร์ๆหรือว่ามีหลุดอีกวะผมไม่แน่ใจจำไม่ได้ ไม่มีตัวโหดๆเลยแถวบ้าน ไม่เซอร์ไพรส์เลย เดี๋ยวต้องกลับไปเช็ค ไอ วี ดูนะครับว่าไอแทนทาคูเอลของผม ที่ได้เมื่อกี้โหดขนาดไหน ซี พี ทั้งหกร้อยเนี่ย ใครกูล่ะ เฮ้ย เก้าจุดเก้า แล้วเว้ยโห ทำไมมันช่างยาวนานขนาดนี้ ปั่นไปฮะ โอ้โอ้แตกแล้วฟักแล้ว ขอดีๆนะลูก อย่าให้พ่อผิดหวังขอเทพเทพสักตัวนึงเถอะไอเจโด ไอตัวนี้โอเคไม่มีใครมี เอโดอิเล็กตาบัส <laughs> เอเลบูนะฮะ โอ้ยเป็นทันเดอร์โบลด้วย เฮ้ยน่าจะแจ่มอยู่ โอเคฮะสำหรับวันนี้ผมก็ปิดซีรีส์ได้อย่างสบายใจนะฮะ ฟักไข่ได้เอเลบูแล้วก็ชาวาตียิมได้แบบสุดยอดมาก เดี่ยวหนึ่งล้มสองนะฮะ แม้ ซี พี เราจะเยอะกว่าเขาก็ตาม ครับโอเคใครที่ชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามรับชม คลิปวิดีโอใหม่ๆเกี่ยวกับ Pokemon Go จากผมได้ที่ Channel Mobilelooper เลยครับ สำหรับนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย สวัสดีครับเพื่อนๆชาวโปเกมอนนะครับวันนี้เราก็มาอยู่ที่สวนลม มณีนาถนะครับผมนี่